ยิงแอด TikTok GMV Max เนี่ยเราจะยิงทั้งร้านค้าหรือว่ายิงทีละสินค้าดี คลิปนี้พี่ดุ้งมีคำตอบให้ ยิงแอด GMV Max เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ประเภท คือเราเลือกสินค้าแค่บางตัว หรือว่าเราจะเลือกยิงสินค้าทั้งหมดทั้งร้านค้า เราควรจะเลือกแบบไหนดีคำตอบของพี่ดุ๊กเลยฟันธงคุณเลือกทีละสินค้าดีกว่า เพราะอะไรลองสังเกตดูตอนที่เราจะเริ่มต้นยิงแอด GMV Max นะครับมันจะมีค่าที่เราให้ใส่นะหนึ่งคืองบประมาณ 2 คือ ROI แล้ว ROI ของสินค้าแต่ละตัวมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเราควรจะต้องแยกยิงไปเลยว่าสินค้าตัวนี้นะ 1 อันฉันแยกไปเลย เพราะว่าสินค้าแต่ละตัวนะเราคงไม่ได้เอาคลิปแค่คลิปเดียวมาขาย ดังนั้นเราก็เลือกไอ้ตัวนี้แหละ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องเอาสินค้าหลาย ๆ ตัวเนี่ยจับมารวมกัน เราควรจะเลือกตัวสินค้าที่มันมีค่า ROI เท่ากันเอามารวมกัน แบบนี้จะดีกว่า เพราะสินค้าทั้งร้านเอามารวมกันมันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย มันไม่โอเคนะ เราอย่าไปทำแบบนั้น สังเกตดูดี ๆ นะ พี่นุกจะพูดคำว่า ROI เยอะมาก ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าใครยังติดขัดไม่เข้าใจคำว่า ROI นุกมีอธิบายให้แบบละเอียดในคอร์สออนไลน์และคอร์สสอนสด พี่นุกแนะนำนะว่าอยากให้มาที่คอร์สสอนสดดีกว่า เพราะมีคำถามจะได้ถามได้ หลาย ๆ คนได้เครื่องมือตรงนี้ไป blank ไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย เพราะยังไม่เข้าใจว่าต้องใส่ยังไง ดังนั้นมาลงลึกเรื่องของการหาค่า ROI และเทคนิคต่างๆ ในการที่จะยิงแอดแบบ GMV Max ให้เข้าใจแบบละเอียด สนใจทักไลน์มาได้เลยที่ @DigitalNookAcademy ครับ